If you wanna play for real, so honey, don't play.
อ่าวันนี้จะมาสอนติดตั้ง Terraria แก้เด้งนะ ส่วนมากคนเขาจะ ลง game มันผิด เดี๋ยวมาดูครับโหลดมาจะได้สองไฟล์นี้มาครับ มีสองลิงก์ ให้แตกไฟล์ครับ เข้าไปที่โปรแกรมลา นี่วะ แล้วก็เข้าไปที่ดาวน์โหลด เลือกทั้งสองไฟล์นี้ แล้วกดตรงนี้ โอเคเลย รอแตกไฟล์เสร็จ โอเค เสร็จแล้ว กลับไปที่ตัวจัดการไฟล์หรือว่าไฟล์ส่วนตัวก็ได้ แล้วเข้าไปที่ดาวน์โหลด แล้วก็จะได้โฟลเดอร์ดาวน์โหลดมา ให้เข้าไปที่อันนี้ก่อน Terraria เลือกไฟล์นี้ แล้วก็กด Copy แล้วหาโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า Android มันอยู่ใน บางคนที่ใช้ เอส ดี card ไม่อยู่ใน เอส ดี card คนที่ใช้ไม่ใส่ เอส ดี card มันก็เข้าไปที่โทรศัพท์ กดไปที่ Android แล้วก็เข้าไปที่ O แล้วก็ เออ เมื่อกี้ลืม copy เนี่ย copy O Android O yes โอเค ใน O มันจะมีสองตัว กลับมาที่ดาวน์โหลดที่เดิมเลย แล้วก็ดาวน์โหลด โอเค ไป F F โอ้ยหลุด ไปโฟลเดอร์ที่มันได้มาโหลดจากลิงก์ Data ครับ ตอนนี้ไม่ใส่ใน Data มันมีสามไฟล์ เลือกเลย Copy แล้วไปที่ Android เหมือนเดิม Data วางเลย นี่จะได้มา เข้าไปที่ดาวน์โหลดเหมือนเดิมเลย ดาวน์โหลด Android แล้วติดตัวตัวติดตั้งเลย โอเค เมื่อติดตั้งเสร็จ ให้เข้า game หนึ่งครั้ง มันจะเด้ง พอเข้า game เสร็จก็ไปที่เหมือนเดิม ไปที่ Android Data แล้วก็เข้าไปที่โฟลเดอร์ Terraria กดที่ฟอนต์ แล้วก็เลือกไฟล์ทั้งหมด เลือกทั้งหมดนะครับ แล้วก็คัดออกมา กลับมา แล้วก็วาง ลบโฟลเดอร์เก่าทิ้งเลย Music แล้วเข้า Music เลือกทั้งหมดเหมือนกัน เลือกมาทั้งหมด แล้วก็คัด กลับมา หน้าเดิม เพจวาง แล้วลบทิ้ง ซาว เลือกเลือกทั้งหมด คัด กลับมาเลยอุ้ย กลับมา แล้วก็ เพจวาง ลบซาวทิ้ง แค่นี้ครับ ก็เล่น game ได้ตามปกติแล้ว ขอบคุณครับ